ถ้าจะเริ่มต้นคำถามแรกอยากให้คุณไผ่ช่วยมองสถานการณ์ตอนนี้หน่อยสำหรับงบประมาณปี 2567 ถ้าเราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการจัดสรรไปที่สวัสดิการของประชาชน เทียบกับงบ ที่เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจก็ได้ค่ะ หรือว่างบของข้าราชการเนี่ยมันถือว่ามากน้อยขนาดไหนคะ
ก็ผมมีข้อสังเกต 2-3 ประเด็นนะครับกับสวัสดิการของประชาชนใน
ค่ะ
งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าโดยภาพรวมเนี่ยงบประมาณของสวัสดิการประชาชนมีการปรับเพิ่มขึ้น
อืม
แต่ว่าไม่ได้มีนัยยะสำคัญว่ารัฐบาลสนับสนุนในเรื่องนี้แต่ว่ามันมีนัยยะมันเกิดขึ้นจากการที่ จำนวนของผู้สูงอายุจำนวนของ การที่จะต้องคนที่เข้าถึงบริการต่างๆนะครับในสวัสดิการเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมันก็เลยเพิ่มขึ้นนะครับส่วนที่2ก็คือว่าถ้าเราดูงบประมาณด้านสวัสดิการกับกระทรวงที่ดูแลในเรื่องนี้นะครับก็พบว่าเกือบทุกกระทรวงอย่างเช่นกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงอุดมศึกษานะครับมีการปรับเพิ่มขึ้นแต่ว่าในสัดส่วนของจำนวนของร้อยละของงบประมาณเนี่ยถูกปรับลดลงเกือบทั้งหมดเกือบทุกกระทรวงนะครับส่วนที่3ที่เห็นก็คือว่างบประมาณสวัสดิการสังคมนะครับ
อืม อืม อืม
ในตัวพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยยังเป็นแนวคิดแบบเดิมคือเรื่องของสวัสดิการแบบสงเคราะห์
ค่ะ
นะครับโดยที่มันมีปัญหาหลัก2ส่วนก็คือว่าเมื่อเราดำเนินการแบบสวัสดิการสงเคราะห์เนี่ยมันก็ทำให้ เกิดการเข้าไม่ถึงสิทธิ์นะครับอย่างเช่นเงินอุดหนุนเด็กเป็นต้นนะครับพอยิ่งมี
อืม ค่ะ
การพิสูจน์ความจนเนี่ยก็คนก็ยิ่งเข้าไม่ถึงนะครับส่วนที่2ก็คือว่าจำนวนของ
อืม
เงินเบี้ยยังชีพต่างๆเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการยังชีพอย่างแท้จริง
อืมฮึ
นะครับก็2-3ประเด็นนี้ฮะ
ค่ะอย่างที่พี่ไผ่บอกว่าแนวคิดมันยังคงเป็นเรื่องของการสงเคราะห์มันยังไม่ถ้วนหน้าแล้วเครือข่ายภาคประชาชนเองก็พยายามเรียกร้องให้ไปถึงคำว่าถ้วนหน้าแต่ว่าเท่าที่เราประเมินดูตั้งแต่ต้นรายการ
ครับ ครับ
จะเห็นว่าการจ่ายภาษีเนี่ยมันก็ยังถือว่าไม่ครบทุกกลุ่มด้วยการปรับโครงสร้างภาษีมันก็ยังไม่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันสภาพปัญหาหรือว่าเศรษฐกิจของบ้านเรามันก็เยอะมากจริงๆนะคะถ้าให้คุณไผ่ช่วยวิเคราะห์หน่อยค่ะว่าการที่เราจะทำให้เป็นถ้วนหน้าจริงๆแบบเนี้ยมันถือว่าเร็วเกินไปไหมถือเป็นการเร่งการทำงานของรัฐบาลเกินไปหรือเปล่าคะ
ครับ ที่จริงแล้วสวัสดิการที่มีก็หลายหลายสวัสดิการเป็นถ้วนหน้าแล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ในสวัสดิการอย่างเช่นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยมันถ้วนหน้าแต่ยังไม่เพียงพอ
อืม
หรืออย่างเช่นเบี้ยความพิการนะครับ800 บาทเนี่ยมันไม่เพียงพอ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในส่วนของอย่างเช่น เรื่องสุขภาพบัตรทองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบถ้วนหน้าแล้วเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าตอนนี้มันมาถึงจุดที่แบบพอเข้าถึงสังคมสูงวัยนะครับการที่
อือฮึๆ ค่ะ
ประชากรกลุ่มเฉพาะต่างๆต้องมีหลักประกันทางรายได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันควรที่จะรัฐควรที่จะนำเอา มีการปฏิรูประบบภาษีแล้วก็นำเอาภาษีเหล่านั้นมาจัดให้เป็นสวัสดิการของประชาชนซึ่ง ผมลองยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
รัฐบาลเพื่อไทยเองมีแนวคิดที่อยากจะเห็น เรื่องเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ 560,000 ล้านอย่างเงี้ยถ้าเรา
อืม
560,000 ล้านเป็นตัวตั้งนะครับแล้วสวัสดิการที่มีนะครับเราเนี่ยตอนนี้มีประมาณ 500,000 ล้านแล้ว
ค่ะ
เราสามารถที่จะปรับสวัสดิการขึ้นเป็น 1,000 บาทได้ทุกสวัสดิการเลย
อือฮึ
นะครับถ้าเราใช้ยอดที่ 560,000 ล้านเช่นเดียวกันเพราะนั้นจริงๆแล้วผมคิดว่าไม่ใช่เงินไม่มีแต่เราจะ
ค่ะ
priority อะไรเราจะ priority ในเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชนหรือว่าเราจะแบบ
อืม
อย่างเรื่องของกระทรวงกลาโหมตอนนี้ก็ยังติดท็อป 4 นะครับประมาณ
ค่ะ
200,000 ล้านอย่างนี้เป็นต้นผมก็คิดว่า
อา
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยงบประมาณของเราเนี่ยมีในการที่เพียงพอแต่ว่าเรากำลังพูดถึงว่าระบบถ้วนหน้าอย่างเช่น เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเราค่อยๆปรับก็ได้นะครับสมมุติเราตัวตั้งไว้ที่ปี
ค่ะ อืม
2570 นะครับปรับปีแรกสมมุติว่า 1,200 บาทหรือ
ค่ะ
1,000 บาท
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นไปตามข้อเสนอของนโยบายของพรรคการเมืองทุกพรรคเลย600 ถึง 1,000 ปรับเป็น 1,000 บาทเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้เลยเพิ่มขึ้นประมาณสัก
อืม
4-5 หมื่นล้าน
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไปดูตัวงบประมาณนะครับต้องเรียนว่าตัวงบประมาณเวลาเราดูเราก็เปรียบเทียบกับ สวัสดิการของข้าราชการ
ค่ะ
นะครับของข้าราชการเนี่ยเราจะพบว่าบำนาญของข้าราชการนะครับ 300,000 กว่าล้าน
อืม
นะครับในปี 2567 ปรับเพิ่มขึ้น 6,000 ล้าน
ค่ะ
นะครับซึ่งผมไปย้อนดูอีกเหมือนกันว่า ในตัวตั้งของปี 2566 เนี่ยเขาตั้งไว้ประมาณ 330,000 ล้านแต่พบว่าเวลาเบิกจ่ายจริงเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันบวกไปอีกประมาณ 40,000 ล้าน
อืม
งบของข้าราชการเช่นเดียวกันคืองบของสุขภาพ นะครับก็จะรวมไปถึงครอบครัวด้วยนะครับในส่วนนี้ตั้งไว้ 76,000 ล้าน เหมือนกับปีที่แล้วเลยแต่ทราบไหมครับว่าปีที่แล้วเนี่ยเบิกจ่ายณยอดที่
อืมๆ
96,000 ล้านเพราะนั้นเนี่ยถ้าลองดูงบประมาณส่วนนี้
ค่ะ
นะครับเนี่ย 60,000 ล้านละที่มันปรับเพิ่มขึ้นแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเราจะปรับเพิ่ม 60,000 ล้านนี้สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยมันก็สามารถทำได้เลย
อืม
เช่นเดียวกันแต่ว่าในส่วนของข้าราชการก็จะแบบมีการ
อือฮึๆ
ในปีที่แล้วเนี่ยมีการ เรียกว่าเบิกเงินเพิ่มไปจากตัวงบประมาณที่มีอยู่
ค่ะ ค่ะแต่ถามว่าจริงๆแล้วรัฐบาลชุดนี้ก็เห็นความสำคัญของเทรนด์ผู้สูงอายุที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วงบประมาณจริงๆถ้าพูดถึงเบี้ยผู้สูงอายุอย่างเดียวก็ปรับเพิ่มด้วยเดี๋ยวทีมงานช่วย
นะครับ
ให้เห็นกราฟิกเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุเป็นกราฟิกงบประมาณนะคะที่เป็นตารางอันนี้เป็นเทรนด์หรือว่าแนวโน้มของสัดส่วนผู้สูงอายุค่ะพี่ไผ่อย่างที่เราเล่าไปปีนี้ปี 2566 เนี่ยจะเป็นสีแดงแล้วเราบอกว่าเจอกับวิกฤตสังคมสูงวัยแล้ว
ครับ
ปีหน้าปี 2576 อีกแค่ 10 ปีเท่านั้น จะเจอกับปัญหาสังคมสูงวัยระดับสุดยอดแล้ว แต่ถามว่ารัฐบาลเห็นความสำคัญไหม ดิฉันก็เห็นว่ามีการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุดูอีกตารางหนึ่งนะคะ เป็นตารางที่ทำให้เห็นว่าในปี 2566 เนี่ยงบประมาณจะอยู่ที่ประมาณ 70,000 ล้าน แต่พอปี 67 เนี่ยนะคะ ก็เพิ่มขึ้นไปที่ 90,000 ล้าน คืองบประมาณมันเพิ่มขึ้นมา 20,000 กว่าล้าน ตรงนี้ถือว่าเป็นการให้ความสำคัญกับการปรับเบี้ยเพิ่มขึ้นมาหรือยังคะ
ที่จริงแล้วเราต้องดูยอดประชากรนะครับประชากร
ค่ะ
ของผู้สูงอายุของเราเนี่ยครับ ประมาณ 12 ล้านคนเศษๆนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพในปัจจุบันเนี่ย11 ล้าน
ค่ะ
380,000 คน
ค่ะ
ซึ่งปรับเพิ่มขึ้นจากปี 66 ประมาณ 500,000 คนเพราะฉะนั้นงบประมาณมันปรับเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ
เพิ่มขึ้นตามคนที่เพิ่มขึ้น
ครับ ใช่ครับแล้วก็ผมเองเนี่ยได้ลองหารดูหารเฉลี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ย โดยที่ประชากรทั้งหมดที่รับเนี่ยจะมีทั้ง 600 ถึง 1,000 ใช่ไหมครับในปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมีค่าเฉลี่ยประมาณ 680 บาทต่อคนนะครับทีนี้ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยของ เงินบำนาญข้าราชการเนี่ยซึ่งจะมีประมาณ 8-9 แสนคนเท่านั้นเองเท่ากับ
ค่ะ
30,000 บาทซึ่งต่างกัน 50 เท่าผมจึงคิดว่าอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วก็ในตัวที่ด้านขวาสุดเนี่ยเป็นร้อยละ ที่เมื่อไปเปรียบเทียบกับ งบประมาณรายจ่ายประจำปี ของตัว รายจ่ายประจำปีในปีนี้
ค่ะ
นะครับที่ใช้ยอดประมาณ 3.48 ล้านล้านนะครับก็จะมีประมาณ 2.68 นะครับซึ่งถ้าไปเปรียบเทียบกับเงินบำนาญข้าราชการเนี่ย จะประมาณเกือบ 10%
ค่ะ
นะครับก็ยอดที่ 300,000 กว่าล้านครับ
ก็ยังถือว่า แม้ว่างบประมาณจะเพิ่มขึ้นแต่คนเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ครับ
พอคนเพิ่มขึ้นตัวเลขที่ผู้สูงอายุได้จริงๆก็ยังอยู่ที่เท่าเดิม 600 ถึง 1,000 บาทนะคะซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะคุณไผ่เราก็จะเห็นว่าสถานการณ์ของงบประมาณของเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยมักจะเป็นก้อนแรกๆที่มักจะถูกปรับลดถูกตัด
ครับ ครับ
ถ้าคุณผู้ชมยังจะจำกันได้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยมีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้วนะคะเป็นประเด็นใหญ่นะเมื่อราวๆเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะที่มีการพูดถึงการปรับลดเบี้ยของคนชราด้วยนะคะคุณทัศนีประกอบบุญพยายามรวบรวมให้เราเห็นถึงความสำคัญในครั้งนั้นจนมีภาคประชาชนเนี่ยลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวถึง
ครับ
53 องค์กรเพื่อบุกไปคัดค้าน 3 กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ
สิ่งที่พวกท่านทำ มันเป็นเรื่องของการ ลดความเหลื่อมล้ำสร้างความไม่เป็นธรรมในสังคม
ปกป้องสวัสดิการประชาชน คัดค้านการตัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
17 สิงหาคม 2566 53 เครือข่ายในนามเครือข่ายประชาชนปกป้องสวัสดิการประชาชนรวมตัวที่หน้ากระทรวงการคลังคัดค้านการตัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ข้อเรียกร้องและแถลงการถูกพับเป็นจรวดกระดาษป่าเข้าไปยังกระทรวงการคลังหลังไม่สามารถยื่นข้อเรียกร้องและข้อเสนอได้ก่อนจะร่วมกันอ่านแถลงการคัดค้านการตัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
โดยไม่ต้องพิสูจน์ความยากจน
โดยมีข้อเรียกร้องหลักๆให้กระทรวงมหาดไทยยกเลิกระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี 2566 แล้วกลับไปใช้ระเบียบเดิมคงสิทธิ์ถ้วนหน้าโดยไม่ต้องพิสูจน์ความยากจนและตัดสิทธิ์การรับรองสวัสดิการซ้ำซ้อนไว้แล้ว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ต้องมีบทบาทสำคัญในการยกระดับการเปลี่ยนเบี้ยยังชีพให้เป็นระบบบำนาญถ้วนหน้าด้วยการออกเป็นกฎหมายรองรับ ขณะที่กระทรวงการคลังทำหน้าที่ในการศึกษาตัดงบรายจ่ายที่ไม่จำเป็นและหาแหล่งรายได้ใหม่ๆเข้ารัฐเพื่อเพิ่มรายได้มาเติมเต็มการจัดสวัสดิการให้กับประชาชนแบบถ้วนหน้าเช่นการศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการจัดเก็บภาษีความมั่งคั่งภาษีลาภลอย โดยในวันนั้นมีกลุ่มผู้สูงอายุมาร่วมเรียกร้องจำนวนมาก ก่อนเคลื่อนขบวนไปยังกระทรวงมหาดไทยให้ยกเลิกระเบียบที่พวกเขามองว่าเป็นการสอดไส้ตัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จากนั้นเคลื่อนขบวนต่อไปยังกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ต้องมีบทบาทในการสร้างความเข้มแข็งทางการคลัง โดยการตัดงบประมาณรายจ่ายที่ไม่จำเป็น และหาแหล่งรายได้ใหม่ๆ เข้ารัฐ เพื่อเพิ่มรายได้ในการจัดการสวัสดิการสังคมให้กับประชาชนแบบทั่วหน้า
กระทั่งนายอนุกูลปีแก้วปลัดกระทรวงพม.ยืนยันในฐานะที่รับผิดชอบเป็นฝ่ายเลขาคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติว่ากระทรวงพม.จะไม่ทำให้ประชาชนและผู้สูงอายุผิดหวัง ทำให้ผู้ชุมนุมพอใจระดับหนึ่งแต่ยืนยันจะเกาะติดเรื่องนี้เพื่อให้ไม่มีการสอดไส้ตัดเบี้ยผู้สูงอายุอีก และขอให้รัฐบาลใหม่ผลักดันเรื่องสวัสดิการเป็นสิทธิแบบถ้วนหน้าในรัฐธรรมนูญและมีกฎหมายรองรับ ทัศนีประกอบบุญ ThaiPBS รายงาน
ค่ะเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นมันพยายามจะทำให้เห็นว่าประชาชนบอกว่าอย่าตัดเลยงบผู้สูงอายุเพราะที่ผ่านมาก็แทบจะไม่เคยขึ้นเลยตลอดเกือบ10 ปีที่ผ่านมานะคะแต่ประเด็นสำคัญที่สำนักงบประมาณพยายามจะอธิบายค่ะคุณไผ่ก็คือว่าจริงๆเราไม่ได้มีแค่เบี้ยผู้สูงอายุนะที่ให้มีสวัสดิการอื่นๆด้วยอย่างเช่นเรื่องของกองทุนการช่วยเหลือค่าซ่อมแซมบ้านแค่นี้ยังไม่พอเหรอคะ
คือจริงๆ ถ้าเราดูสเกลแต่ละ สวัสดิการที่บอกว่ามีการสนับสนุนเนี่ยมันน้อยมากนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเราดูที่การเคหะเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ย 0.03 ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรืออย่างเช่นเรื่องของกองทุนการออมแห่งชาติเนี่ยครับ 600 ล้านประมาณ 0.02 เท่านั้นเอง
อืม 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 คือเป็นส่วนน้อย
คือถือว่ามันเป็นสิ่งที่ มันนอกจากเยียวยาไม่ได้เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบสิ่งที่มาไว้ใช้อ้างว่าอันนี้เรามีสวัสดิการเหล่านี้แล้ว
อืม จากวันนั้นที่เราเห็นการเคลื่อนไหวจนถึงวันนี้ภาคประชาชนเตรียมที่จะขับเคลื่อนหรือผลักดันกฎหมายอะไรต่อบ้างหรือเปล่าคะ
ก็เราได้ ยื่น เสนอกฎหมายนะครับพระราชบัญญัติผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาตินะครับโดยมีหลักการสำคัญคือพัฒนาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ค่ะ
600 ถึง 1,000 เป็นการใช้อัตราเส้นความยากจนซึ่งในปัจจุบันคือ
ค่ะ
2,997 บาทนะครับแล้วก็เราได้ยื่นกับสภาไปแล้ว
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบแล้วก็คิดว่าจะ ขับเคลื่อนไปอย่างที่นายกรัฐมนตรีเพราะเป็นกฎหมายการเงินนะครับเราก็จะไปเสนอที่ท่านนายกนะครับเพื่อที่จะให้ผ่านกฎหมายฉบับนี้และนอกจากนั้นก็จะมีการทำงานร่วมกับทางกรรมาธิการสวัสดิการสังคมต่างๆเพื่อจะผลักดันกฎหมายฉบับนี้ครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ นั่นหมายความว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านได้นั่นคือความหวังที่เบี้ยผู้สูงอายุอาจจะปรับเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ได้ด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็น ทางออกสำคัญนะครับในการที่จะพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ